ดูดวงชาวราศีมีน จะให้มีเรื่อง ให้สู้มัน ยักษ์เขียวไม่ยอม โอ้โห ดวงจะให้มีเรื่องให้ได้ ปัญหาต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ยักษ์เขียวเขาจะให้คุณมีเรื่อง ยักษ์เขียวเราเปรียบเสมือนอะไรครับ เทวดาประจำตัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่าน บางคนดวงชะตาตกตำแหน่งยักษ์ก็ต้องเข้าใจนะ ในเมื่อโชคชะตาของท่านยักษ์เขาไม่ให้ยอมนะครับผมให้สู้นะครับแต่ท่านอยากจะอยู่เฉยๆเงียบๆคนเดียว ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับใครมันเสียเวลาเปล่า ครับในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ตกตำแหน่งเอมเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณหรือยังไง นะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้กลัวแต่ว่าเราไม่อยากมีเรื่องมันเสียเวลาเปล่า ยักษ์เขียวเขาไม่ยอมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเองต้องสู้มัน จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถ้าไม่สู้เองจะโดนบีบบังคับให้เป็นยาจกก็คือความยากจนนั่นเอง นะผมปัญหาต่างๆที่ใครบางคนที่กลั่นแกล้งท่านเหยียบย่ำท่านเขาอยากให้ท่านจน มีเหรอเขาอยากให้ท่านรวยนะผมเพราะว่าโลกนี้มันอยู่ด้วยเงินนะผมคุณงามความดีก็สำคัญจิตใจที่มีจิตใจตั้งมั่นก็สำคัญแต่ว่าเรากำลังสู้กับใครครับเรากำลังสู้กับพวกมีกิเลสหนา นะผมเราก็ต้องสู้มันด้วยเงินนะครับยักษ์เขาให้สู้ด้วยเงินดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง การประดิษฐ์ประดอยการลี้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน เพราะนั้นอดทนให้เป็นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ครับผมการที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ท่านจะได้ค้นพบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะต้องทำการส่งมอบถ้วยทองพละพลังอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินใครบางคนเข้ามาขัดขวางจะขัดขาท่านให้ล่วงนะครับให้ล่วงลงมาหล่นลงมาจากฟ้านะเขาเรียกว่าสะดุดขาตัวเองหัวฟาดพื้นโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันอิจฉาเราอะไรจะขนาดนั้น ยักษ์เขียวเขาไม่ยอมให้จัดหนักจัดเต็มสู้กับมัน ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียครับผมเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องสู้สู้ด้วยสติปัญญา นะผมหมอซันขอมอบเพลงนี้ให้กับท่านครับเป็นกำลังใจให้ท่านสู้สู้มัน อย่าไปกลัวครับยักษ์เขียวเขาไม่ยอมนะเทวดาประจำตัวของท่าน
ดวงนี้อยากจะให้มีเรื่องให้ได้สู้มัน อย่าไปยอม ยักษ์เขียวไม่ยอม ให้สู้ด้วยใจตอนมันทำเราลา ดวงนี้ไม่จนกว่า ยักษ์ตัวใหญ่ไม่เพพระรามถึงไม่กูเจอมานับแต่จะสู้และไม่กลัวใครจะรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัวหน้าไหนก็เข้ามาเลย ดวงนี้อยากจะให้มีเรื่องให้ได้สู้มัน อย่าไปยอม ยักษ์เขียวไม่ยอม ให้สู้ด้วยใจตอนมันทำเราลา เราละ ดวงนี้ไม่จนกว่ายักษ์ตัวใหญ่ไม่แพ้พระรามถึงแม้กูเจอมาหนักแต่จะสู้และไม่กลัวใครจะรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัวหน้าไหนก็เข้ามาเลย รวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัว หน้าไหนก็เข้ามาเลย
เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมานานแต่ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายหมดหนี้หมดสินเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถึงเวลาแล้วที่ท่านจะร่ำรวย ขอมอบเพลงนี้ให้กับท่านครับเป็นกำลังใจให้กับท่าน
ดวงนี้ยักษ์จะให้มีเรื่องให้ได้สู้มัน อย่าไปยอม ยักษ์เขียวไม่ยอม ให้สู้ด้วยใจ ตอนมันทำเราลา ดวงนี้ไม่จนกว่ายักษ์ตัวใหญ่ไม่แพ้พระรามถึงแม้กูเจอมาหนักแต่จะสู้และไม่กลัวใคร จะรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัวหน้าไหนก็เข้ามาเลย จะให้มีเรื่องให้ได้ สู้มัน อย่าไปยอมยักษ์เขียวไม่ยอม ให้สู้ด้วยใจ ตอนมันทำเราลา ดวงนี้ไม่จนกว่ายักษ์ตัวใหญ่ไม่แพ้พระรามถึงแม้กูเจอมาหนักแต่จะสู้และไม่กลัวใคร จะรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ให้ดู รวยรวยรวยใครก็ไม่กลัวหน้าไหนก็เข้ามาเลย
ฟังเพลงจบแล้วรับฟังคำทำนายดวงต่อกันยาวๆนะครับ ครับ ชาวราศีมีนอย่าไปกลัวจัดหนักจัดเต็มหมอซันเป็นกำลังใจให้กับท่านสู้เต็มกำลังครับสู้เต็มกำลังครับ จัดหนักจัดเต็ม ครับรับฟังทำนายดวงเป็นกำลังใจ รับพลังบวกเข้าไว้แล้วท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยรวย
ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานดวงดาวชี้ให้เห็นว่า คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการอันกว้างไกลของคุณจะเป็นจุดเด่น ที่ทำให้คุณโดดเด่นในที่ทำงาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถ ในที่ประชุมนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงศักยภาพของคุณอย่ากลัวที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ แม้ว่าอาจจะดูแปลกหรือท้าทายในตอนแรก อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการจัดการเวลาและการรับมือกับความเครียด เนื่องจากงานที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้คุณรู้สึกกดดันพยายามจัดลำดับความสำคัญของงานและอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานคุณอาจได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากบริษัทที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนอย่าลังเลที่จะพิจารณาโอกาสใหม่ๆแม้ว่าจะอยู่นอกเหนือความสบายใจของคุณ คำแนะนำใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณให้เป็นประโยชน์ ในการทำงานแต่อย่าลืมที่จะรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจจะเป็นการได้รับโบนัสการขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับข้อเสนอทางการเงินที่น่าสนใจอาจเป็นโอกาสในการลงทุน หรือการร่วมทุนในธุรกิจอย่างไรก็ตามคุณควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอาจเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ ในขณะเดียวกันคุณต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวการวางแผนการเงินและการสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน จึงเป็นสิ่งสำคัญ ช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของที่อยากได้มานาน หรือการท่องเที่ยวพักผ่อนแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องผิดแต่ควรทำด้วยความพอดี และไม่กระทบต่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว คำแนะนำ สร้างสมดุลระหว่างการหารายได้การออมและการใช้จ่ายพยายามสร้างนิสัย การออมและการลงทุนที่ดีเพื่อความมั่นคงในอนาคต ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีไอเดียใหม่ ในการพัฒนาสินค้าหรือบริการ ซึ่งจะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ามีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเจาะตลาดใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ และสัญชาตญาณทางธุรกิจของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในการตัดสินใจอย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ แม้ว่าอาจจะดูเสี่ยงในตอนแรก ยอดขายของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณใช้วิธีการตลาดที่สร้างสรรค์และแปลกใหม่ การใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการโปรโมทธุรกิจจะช่วยให้คุณเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการจัดการกระแสเงินสด หรือการจัดการสต็อกสินค้าการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และการบริหารสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพจะเป็นสิ่งสำคัญ ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการร่วมมือทางธุรกิจ หรือการเป็นพันธมิตรกับบริษัทอื่นนี่อาจเป็นโอกาสที่ดีในการขยายธุรกิจของคุณแต่ควรพิจารณาข้อเสนออย่างรอบคอบ และไม่รีบร้อนตัดสินใจ คำแนะนำใช้ความคิดสร้างสรรค์และสัญชาตญาณทางธุรกิจของคุณให้เป็นประโยชน์แต่อย่าลืมที่จะวางแผนและบริหารการเงินอย่างรอบคอบ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้เข้าใจกันและกันมากขึ้นผ่านการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้าง อาจเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะสมมานานนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เปิดใจคุยกับคู่ของคุณแสดงความรู้สึก และความต้องการของตัวเองออกมาอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายด้วยเช่นกัน ในช่วงกลางเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกเข้าใจและใกล้ชิดกับคู่ของคุณมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการย้ายบ้านหรือแม้แต่การวางแผนครอบครัวความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกับคู่ของคุณมากขึ้น อาจเป็นการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือการฟื้นฟูความรักความโรแมนติกในความสัมพันธ์ของคุณความเข้าใจและความไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามระวังความรู้สึกหึงหวงหรือความไม่มั่นคงที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางครั้งพยายามจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ด้วยการสื่อสารอย่างเปิดเผยและไว้วางใจซึ่งกันและกันคำแนะนำให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ ใช้ความท้าทายที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอย่างสม่ำเสมอ ด้านความรักสำหรับคนโสดสำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเองและโอกาสใหม่ๆในความรักดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือแม้แต่การลองใช้แอปหาคู่คุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจหลายคนแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนผูกมัดตัวเองใช้เวลาในการทำความรู้จักพวกเขาให้มากขึ้นในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนที่คุณสนใจมากกว่าหนึ่งคนหรือคุณอาจรู้สึกลังเลระหว่างการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับการรักษาอิสรภาพของตัวเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในความสัมพันธ์ใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกของคุณเป็นแนวทางในการตัดสินใจช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับความต้องการของตัวเองคุณอาจพบกับคนที่มีความคิดและความรู้สึกที่ลึกซึ้งคล้ายคลึงกับคุณซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาในการพัฒนา ดังนั้นจงใจเย็นและค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวมาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา และการค้นพบตัวเองใหม่ ใช้เวลานี้ในการทำสิ่งที่คุณรักพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตการเข้าใจตัวเองมากขึ้น จะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำแนะนำ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเอง ใช้เวลาในการทำความรู้จักตัวเอง และผู้อื่นอย่างลึกซึ้งก่อน ที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ไว้วางใจในสัญชาตญาณของคุณเอง สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีมีนคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และความต้องการของคุณในความสัมพันธ์มากขึ้น การสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ ที่มีความหมายอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกของคุณแต่ก็ต้องเคารพความรู้สึกของผู้อื่นด้วย ใช้พลังงานเชิงบวกและความไวต่อความรู้สึกที่เป็นจุดเด่นของชาวราศีมีนให้เป็นประโยชน์ในการสร้างความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วยความเข้าใจตนเอง และความพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตคุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและยั่งยืนได้ในที่สุด